สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็อยู่กับผมบุญนา Channel นะฮะวันนี้ผมก็จะมาพาทุกคนมาเล่นฮีโร่ที่ชื่อว่า เอลสุนะฮะเดี๋ยวเรามาทำการดูเซตของที่ผมใช้กันก่อนเลย นี่ก็ไม่ได้จัดเตรียมไอเทมก็น่าจะมีประมาณนี้นะทุกคน มันใช้ได้น่าจะแรงมากเลยมั้งผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นหรอก นี่เดี๋ยวพามาดูที่ rune นะฮะ rune ผมใช้ประมาณนี้แหละไม่ค่อยรู้เรื่องก็ เนี่ย มีอยู่3ตัวเนี่ยแหละ มีอยู่3ตัวนี้นะที่ผมใช้ นี่ สีแดงอันนี้ ม่วงอันนี้ เขียวอันนี้ เดี๋ยวเราจะมาเล่นในโหมดแรงกันเลยดีกว่านะฮะ ไปกัน ต้นเกมเราก็สู้ยากเลยนะเดี๋ยวพวกนี้เนี่ยสู้ยากเลย ปิ้วโอเค รู้ชะตากรรมตานี้เลยเล่นเอลสูวันตาแรกของเกม เกมแรกของวัน ฝีมือก็จะยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะท่านผู้ชม ก็จะยิงวืดๆหน่อยนะ ไม่ค่อยแต่ก็จะเล่นให้ดีถ้าเล่นดีๆไม่ยิงไม่โดนเนี่ยเราก็ชนะได้นะ ดูไว้ พิวเดี๋ยว เห็นไหม นิดเดียวผมก็ยิงไม่โดนอ่ะ ลองใหม่ดู เอาเริ่มมาแล้วเราชาร์จไปรอเลย ตูมนี่ไง ฝีมือแล้วผมทำการลอยพวกเขาปิ้ว เนี่ยถ้าผมได้คูรามาสะกับ ไอ้ ทารอนนี่จำได้แล้วทารอนนะ ผมรู้สึกว่าซื้อทารอนมาก่อนดีกว่าเกมมันไม่ไหวจริงๆมันต้องมีอะไรมายิงเขาเร็วหน่อย เพื่อการที่เราจะเคลียร์แล้วก็ดันคลิปให้ไวที่สุดนะเราต้องมีทารอนนะเราจะยิงเร็วขึ้น เนี่ยจังหวะนี้เราเล่นได้นะเล่นได้เลยแต่ แนะนำนะในสถานการณ์แบบนี้ให้เราเล่นในไว้อะเล่นอย่าออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกเราจะเสียนะครับ ให้เรารอเคลียร์ creep และหาจังหวะตีพวก Abyssal Dragon กับ Dark อะ ไม่ดันเลยนะบวกอย่างเดียวนะ เราก็ เน้นเพื่อนเราไม่ดันเราก็พยายามดันไว้นะฮะ เห็นไหมเล่นบนเนี่ย เราเลี้ยวไปแล้วเราก็ไปเลนล่างแทนนะฮะ เห็นไหมทุกคนมันบวกอย่างเดียวเลยไม่ดูเลยว่าเพื่อนมีกี่ตัวอะไรเงี้ยไม่ดูบวกอย่างเดียวแล้วสุดท้ายมันก็จะทำอะไรครับมันก็จะมาด่าเพื่อนว่าทำไมไม่เข้านะคอยดูเลย เดี๋ยวมันก็ด่า เห็นไหมทุกคนผมบอกแล้ว เรากันไว้ก็พอ เดี๋ยวมันก็ชนะเองแหละ ถ้าเราเล่นดีๆ เรากันไว้อะ เห็นไหมเห็นไหมทุกคนเริ่มด่าแล้ว ผมก็ขึ้นมาเป็นที่หนึ่งของทีม แล้วก็เริ่มมีเงินไว้ต่อกรอีกฝั่งได้นะฮะ นี่เห็นไหมเราก็จะ damage แรงยิง creep ก็ตายอย่างเงี้ย ยิง creep ไม่ตายอย่างเงี้ยเราสู้ยากเนี่ยเรายิงครบอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยครับเนี่ยเห็นไหมคิวได้แล้ว เลนบนเนี่ยเราต้องดูเลนให้ดีด้วยนะ ดูเลนไม่ดีนี่ก็เนี่ยเสียป้อมนะฮะ Dragon ในจังหวะแบบนี้นะ เนี่ยยิงเอาเลย ยิงได้อยู่ ถ้าเราสู้ไม่ไหวค่อยถอยนะพวกเนี้ยมันก็โหดอยู่หรอกมันอัป patch ใหม่มาก็อึดขึ้นเนี่ย จังหวะที่ฝั่งมันไม่มีอะไรปุ๊บเราก็มาอย่างนี้เลยครับ มาตีอพิโซมาอะไรให้ทีมเรามีเงิน พอทีมเรารวยใช่ไหมเราก็สวนกลับเขาได้สวนกลับแล้วเราค่อยเอาป้อม เห็นไหมทุกคนแผนผมเขาก็เริ่มจะดีใจกันแล้วเนี่ย เอาไปใช้ได้นะ เนี่ยได้อพิโซ Dragon ตัวเขายังจะเล่นง่ายกว่า เราก็แค่ดันดันไปงั้นเห็นไหมมันมาละ อย่างเงี้ยเราก็พยายามสู้หน่อยก็ได้นะเพราะ damage เรามีแล้วไง นี่ สู้เลย สู้เลยเงี้ย นี่เป็นไงตัวนัดได้น่าจะดีนะ แป๊บหนึ่ง หาจังหวะเข้าก่อนคน ผมหาตัวเทวนาถก่อน เจอแล้ว ฆ่าเลยนะแบบ ฆ่าเลยนะแบบ เห็นไหม เราล้วงเขาได้เทวนาถตายแล้วเราก็พยายามหนีออกมาให้ได้นะจากตรงนั้นน่ะหนีออกมาให้ได้เลย ก็หาเงินให้ตัวเองให้ได้แบบตัวเองเกิดก็พอแล้วอะเกิดแล้วก็รอกันให้เพื่อนอะแค่นั้นก็โอเคแล้วนะ เนี่ยจะได้ดูดเลือดใหญ่แล้วทุกคน ของพวกเทวนาถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยไหมเพื่อนเราก็ไปรอล้วงละเราได้ดูดเลือดใหญ่แล้วแต่วันนี้เราล้วงเลย ล้วงเทลเลยทุกคน นี่ไงได้เทลแล้วก็ได้ตัวอื่นต่อนี่ไง นี่ไงครับ เก็บ3แล้วเราก็ค่อยรอเจาะตัวยืนมันนะ เนี่ย flicker หลบเลยเพราะรู้ว่ามันถ้ามันมี ulti เราตายนะ เห็นไหมทุกคนครับ เราก็เคลียร์ได้4แล้วนะ นี่ แผนผมก็ใช้ได้หลังจากนั้นเราก็เจาะเลยทุกคน เพราะเรา damage มีอยู่แล้ว เนี่ยเจาะแป๊บเดียวเราก็ชนะเขาได้แล้วนะ เห็นไหมทุกคนเจาะไปเลย ไม่ต้องกลัวนะ เราเก็บเขาไป4แล้ว เราสู้เขาได้อยู่แล้ว เพราะเงินเรามีไงเนี่ยตอนนี้มันจะวิ่งมาล้วงผมนี้ผมก็กระโดดมาเลยฮะ วิ่งเข้าล้วงเขาแทนนะปิ้วเห็นไหมไม่ยากเท่าไหร่เขายังมีก่อเกิดผมก็ง้างไว้รอเลย เนี่ย ตายเห็นไหมฮะทุกคน มันไม่ยากเท่าไหร่หรอก เนี่ย damage เราแรงเขาหนีเราไม่รอดหรอก เราจบเลยนะแบบนี้นะ ถ้าเรายังปล่อยไม่จบเราอาจจะแพ้เขาได้นะทุกคนครับคลิปนี้มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ